ทำไมถึงมาขายของออนไลน์เหรอคะเพราะว่า เอาจริงๆคือเราเราอยากรวยอ่ะแล้วก็อยากมีเงินค่ะอยากมีรายได้เยอะๆมากขึ้นค่ะ อืมเริ่มขายของออนไลน์มาได้นานเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะจริงๆบ๊อบก็ทำขายของออนไลน์มาประมาณสี่ปีกว่าๆแล้วค่ะก็เริ่มจากตอนแรกก็เป็นตัวแทนนะคะแล้วก็สมัครมาเป็นตัวแทนแล้วก็เริ่มขายของมาจนตอนนี้ทำมาประมาณสี่ปีกว่าๆแล้วสนุกมากค่ะมันก็เปลี่ยนไปทุกๆปีเลย เริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะโอเคเริ่มต้นยังไงต้องบอกว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำเนาะทำมาสิบสองปีก็แบบมีเงินเดือนเรียกว่าเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยนะคะหลายๆที่รวมกันก็เออเงินเดือนสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดก็เกือบแสนนะคะเรียกว่าขาดอีกไม่กี่พันเองก็ครบ หนึ่งแสน บาทแต่ว่าที่มาเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าเราเห็นเพื่อนนะคะมาขายของออนไลน์แล้วได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้เออได้เงินน่ะเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามัวแต่นั่งทำงานประจำอย่างเดียวเรามีรายรับทางเดียวทำไมเราลองไม่เออมาขายของออนไลน์ดูนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ที่ทำให้บ๊อบอะเข้ามาขายของออนไลน์เป็นครั้งแรกค่ะ เริ่มตอนแรกทำยังไงเหรอคะทำยังไงตอนนั้นจำได้ว่าก็สมัครนะสมัครมาเป็นตัวแทนก่อนแล้วก็เออเปิดบิลสามร้อยบาทแล้วก็ลองสมัครลองสมัครเอ่อเข้ามาเรียนออนไลน์ก่อนแล้วก็ลองมาดูว่าถ้าเราจะหาตัวแทนต่อไปเราจะไปหาลูกค้าเราจะขายของเราจะเริ่มโพสต์ยังไงก็เราก็เลยเข้ามาเรียนรู้ก่อนจากเงินสามร้อยบาท อาชีพเดิมเหรอคะอาชีพเดิมบอกได้ไหมบอกบอกได้ค่ะก็นะคะอาชีพเดิมทำเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเอ่อทำงานทางด้านการตลาดการขายค่ะก็เป็นผู้บริหารในวงการขายการตลาดเนาะแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่างานเข้ามาเยอะมากๆเลยแล้วก็ทำแบบให้สินค้าดังนู่นนี่นั่นแต่พอเรากลับมาขายของออนไลน์มันแตกต่างกันยังไงกับงานที่เราทำบอกเลยว่ามันต่างกันอันนั้นน่ะคือเราเป็นลูกจ้างมืออาชีพใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเราเหมือนกับเรามีกิจการเป็นของตัวเองอะเราอยากขายของออนไลน์เราอยากโพสต์อยากรีวิวอยากทำอะไรก็ได้แต่ว่าเราแค่มาเรียนรู้ว่าเออสิ่งที่เราต้องทำอ่ะมันมันเหมือนกับเรากำลังจะเป็น เอส เอ็ม อี อะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานเพื่อ corporate หรือว่าเพื่อบริษัทซึ่งอันนั้นน่ะมันมันมีกรอบในการทำเยอะแต่การที่เรามาขายของออนไลน์มันต่างกันที่ว่าเราสามารถนะคะทำได้อย่างที่เราอยากทำเลยแล้วก็ไม่ต้องไปปรึกษาอะไรใครเยอะเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วก็พัฒนาแล้วก็ค่อยๆฝึกตัวเองค่ะ สิ่งที่กลัวเอาจริงๆคือกลัวไม่มีเงินนะกลัวแบบเงินในบัญชีมันจะหมดไปมันจะหมดไปแล้วก็เราไม่รู้เราจะไปหาเงินมาจากที่ไหนใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเราตกงานเราก็ยิ่งไม่มีเงินเลยอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าแบบนี่เป็นสิ่งที่กลัวมากๆเลยแล้วตอนนี้คือแบบโรคระบาดมันเยอะมากอะพี่แล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเรายังยังไม่มีเงินอยู่แบบนี้หรือว่าเราต้องตกงานนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงไม่สามารถดูแลตัวเราเองได้หรือว่าครอบครัวเราได้อะก็เลยแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่บ๊อบกลัวมากคือกลัวกลัวไม่มีเงินนะเงินมาสำคัญตอนที่เราไม่มีเนี่ยแหละ ยามแบบถ้าจะอยากอยากจะมาขายของออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จใช่ไหมบ๊อบเองก็ทำมาแบบจนน่าตกใจว่าในช่วงระยะเวลาที่เริ่มต้นมาสี่ปีแต่ว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยขายของไปได้ประมาณสักห้าสิบล้านห้าสิบล้านบาทนะหนึ่งปีกว่าๆห้าสิบล้านบาทก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยแหละมันมันนิยามของเราก็คือว่าเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ส่งต่อนะคะเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ส่งต่อที่เราต้องส่งต่อเพราะเราต้องส่งต่อให้ทีมงานหรือตัวแทนที่เข้ามาขายของออนไลน์เนาะบอกว่าอันนี้เป็นหัวใจมากๆเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเก่งอยู่คนเดียวแต่เราไม่สามารถทำให้ เอ่อคนที่เข้ามาขายของกับเราเก่งเหมือนเราด้วยได้เนี่ยมันก็ยากนะเราต้องขายคนเดียวไปตลอดเนี่ยแหละบอกว่าเนี่ยคือ keyword ของบ๊อบสามคำค่ะที่อยากจะบอกกับทุกคน ท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆเหรอคะที่ที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหมเอาจริงๆว่าทำงานประจำอยู่ก็สามารถมีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยแล้วก็เพิ่มใช่ไหมคะเพิ่มรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับคุณในยุคที่แบบยุคนี้มันก็โควิด สิบเก้า เนาะไม่รู้ว่าคุณจะตกงานเมื่อไหร่แต่ว่าเราลาออกมาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราผ่านจุดนั้นมาแล้วแหละนะถ้าเกิดคนทำงานบอกว่ามีรายได้อีกกระเป๋าน่าจะดีกว่าส่วนพี่ๆคนไหนที่หรือว่าน้องคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการเนาะพี่ว่าก็ลองเข้ามาขายของออนไลน์ลองเข้ามาเรียนรู้ตลาดขายของออนไลน์บอกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นนะคะอะไรที่เอาไปต่อยอดในสิ่งที่คุณทำอยู่ธุรกิจที่คุณมีอยู่ได้แล้วก็ลองเข้ามาศึกษาดูบอกว่ามันไม่เสียหลายเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณขายอยู่คนเดียวคุณต้องทำไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เหรอมาเป็นนักนักธุรกิจออนไลน์เนี่ยคุณจะสามารถสร้างธุรกิจที่ใหญ่กว่าการขายของคนเดียวคือการสร้างทีมขายการนะคะการขายของแบบซึ่งเราไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้าอะไรเยอะแยะแล้วที่สำคัญบ๊อบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่ต้องมานั่งซื้อของซ้ำทุกๆเดือนหรือว่าต้องไปบังคับใครไปตื้องอขอขายใครสามารถใช้ออนไลน์ใช้มือถือเครื่องเดียวหรือว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวแล้วก็มีกล้องสวยๆมือถือที่ถ่ายรูปสวยๆอ่ะจบแล้วแล้วเราก็สามารถขายของออนไลน์ได้นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำหรือตกงานหรือทำอะไรอยู่ลองลองเข้ามาดูค่ะบอกว่าอันนี้แหละมันทำให้คุณน่ะสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าได้ในยุคนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะไปละค่ะ